อ่าโอเค สวัสดีตอนเช้าครับ ผมปอน Farming Thailand ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่นี่แหละสวนหน้าบ้านเล็กๆนะฮะเป็นการปลูกข้าวโพด ลงถุงนะฮะหนึ่งถุงหนึ่งต้นหนึ่งถุงสองต้นนะฮะสำหรับใครที่พื้นที่น้อยหรือว่าอยากปลูกไว้กินเองนะฮะไม่อยากซื้ออยากปลูกแบบปลอดสารปลอดสารพิษนะฮะรู้ทุกกระบวนการการปลูกเพราะเราปลูกเองกินเองที่บ้านพี่น้อง แต่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นองุ่นพี่น้องตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลง แปลงปลูกนะฮะหรือว่าลง ที่ปลูกพี่น้องก็หาที่ปลูกก่อน จริงๆที่ปลูกมีแต่ยังไม่มีเวลาพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เป็นกระถางแบบนี้นะฮะ เป็นตะกร้าใหญ่นะฮะถึงจะถูก ตอนนี้ก็ไว้สองแถวเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้องพยายามจะปลูกองุ่นหลายครั้งแล้วนะฮะตอนนี้มีพื้นที่แล้วเหลือแค่เวลาเดี๋ยวจะพาไปปลูกพี่น้องแล้วก็จะมีส้มต่างๆ แต่วันนี้ก็คือจะพามาดูนี่แหละพี่น้อง ข้าวโพด นะฮะเป็นพันธุ์กินสดเหมือนกันทานสดได้นะฮะหรือจะเอาไปนึ่งก็ได้ แต่ว่า เขาก็คือ สามารถทานสดได้เป็นสายพันธุ์สีเหลืองพี่น้อง ชื่อสายพันธุ์เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับขอไม่ขอไม่พูดถึงนะครับเพราะปกติจะปลูกพันธุ์เพียวไว้ฮอกไกโดแล้วก็คริสปี้ไว้นะครับเป็นพันธุ์สดพันธุ์สีขาวนะฮะน้ำนมข้าวนั่นเอง แต่ใน นี้ก็คือปลูกทดลองด้วยว่ารสชาติจะเป็นยังไงพี่น้องว่าควรปลูกในแปลงใหญ่หรือเปล่านะฮะก็ทำการปลูกในถุงนะฮะก็ สรุปได้ว่านะครับการปลูกในถุงดูแลง่ายพี่น้องพี่น้องก็สามารถไปปลูกและสามารถ ทำตามได้นะฮะการปลูกปรุงดินก็ไม่ยากนะฮะแต่ว่า รดน้ำนะครับทุกเช้าเย็นพี่น้องก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่ว่า signature ของเราก็คือหนึ่งต้นสองฝักนะฮะ หนึ่งต้นสองฝักปลูกในถุงหนึ่งถุงได้หรือไม่นะฮะ ตอนนี้ก็มีหนอนด้วยพี่น้องนี่ไง คือไม่ได้ใช้ยานะฮะหนอนขนด้วยพี่น้องแต่ไม่เป็นไรผมฆ่ามันเลย นี่ฮะ ตายคาฝักข้าวโพดรถเอาเป็นไงตายคาต้นเลยนะ หัวแบะเลยฮะนี่คือความหัวร้ายของปอนฟาร์มิงนะฮะ <laughs> อันนี้ก็นี่นะฮะ ถ้าสังเกตนะฮะลำต้นจะ ไม่ใหญ่มากเท่ากับหนึ่งต้นหนึ่งถุงนะฮะแต่ฝักเนี่ยก็เริ่มออกมาแล้วนะฮะจะไว้หนึ่งต้นหนึ่งฝัก หนึ่งต้นหนึ่งฝักส่วนฝักที่ออกมามากกว่านี้ก็จะเด็ดไปทำเป็นข้าวโพดอ่อนไว้ทานในครอบครัว พี่น้อง นี่นะฮะ การปรุงดินนะฮะก็จะเป็นดินหนึ่งส่วนแล้วก็ ปุ๋ยหมักนะฮะที่บอกเป็นประจำที่ นี่ก็คือจะมีปุ๋ยหมักนะฮะหมักเองนะฮะซึ่งมีวัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นขี้หมูหนึ่งส่วนนะฮะ ข้าวลีบหนึ่งส่วนนะฮะแล้วก็ เป็นทางด้านของเค้กอ้อยพี่น้องก็จะเป็นวัสดุ อ่าก็จะเป็นปุ๋ยที่ดีเหมาะแก่สวนก็เป็นสองส่วนก็ผสมผสมคลุกเคล้าแล้วก็เป็นการปรุงดินนะฮะให้น้ำหมักด้วยน้ำหมักที่เราทำเองก็คือน้ำหมักลวกหมูน้ำหมักปลาสองสูตรประมาณนี้ แล้วทีนี้ดอกอันนี้นะฮะเขาเรียกดอกตัวผู้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปผสมให้ดูตรงนู้นดีกว่า นี่นะฮะ ก็คือหักมาเลยครับ แบบนี้ ละอองเกสรของพันธุ์นี้ค่อนข้างจะน้อยพี่น้อง นี่แล้วก็เคาะใส่พี่น้อง เคาะแบบนี้ จะมีละอองเป็นฝุ่นๆเล็กๆนี่ฮะ พี่น้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย นี่แหละฮะละอองเกสรเขาไม่ต้องไปอะไรมากแค่เคาะเคาะนะฮะ ไหมหนึ่งเส้นเท่ากับข้าวโพดหนึ่งเม็ดพี่น้องถ้าโดนทุกเส้นทุกไหมเนี่ยก็จะทำให้เขาติดนะฮะรวมถึงการสมบูรณ์ของต้นด้วยถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะฮะผสมเกสรก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่ง นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าจะให้เขา ออกทุกเม็ดก็ดูความสมบูรณ์ของต้นด้วยพี่น้อง นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ลำต้นก็ถือว่าใหญ่กว่า หนึ่งถุงสองต้นนะฮะเล็กน้อยพี่น้องแต่ว่าความสูงก็ สูงกว่า ถ้าไว้เดี๋ยวค่อยมาผมคิดว่าได้ไม่มีปัญหาถ้าไว้ฝักเดียวนะพี่น้องนะ ต่อต่อต่อหนึ่งต้นนะไอ หนึ่งถุงสองต้นนะฮะไม่เป็นไรน่าจะได้กินแน่นอนอ่าปลูกเองไว้กินที่บ้านพี่น้องปลูกง่ายๆนะครับแล้วก็การปลูกใส่ถุงก็ดูแลง่ายแต่ว่าคุณควรรดน้ำทุกวันนะฮะ อย่างน้อยก็ให้ได้ วันละหนึ่งครั้งพี่น้องจะเช้าหรือเย็นก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะฮะแต่ว่า เขาต้องการน้ำครับข้าวโพดแต่ว่า ไม่ใช่ว่าต้องการอ่าจนทำให้รากเขาเน่านะฮะก็เอาเป็นพอดีพี่น้อง ทุกคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะฮะใบก็ถือว่าสมบูรณ์ นะฮะปลูกแบบอินทรีย์พี่น้องปลูกไว้กินเองนะฮะในคลิปนี้ผมก็พามาดูว่าสามารถทำได้จริงนะฮะซึ่งคุณก็สามารถนำไปทำตามได้ไม่ใช่ว่าแต่เป็นข้าวโพดพันธุ์นั้นพันธุ์นี้นะฮะท่านมีพันธุ์ไหนอยากปลูกเองก็ปลูกใส่ถุงปลูกใส่กระถางไว้กินเองง่ายๆที่หน้าบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ที่ มีปลูกอยู่แล้วนะฮะหน้าบ้านไว้กินเองในครัวเรือนนะครับเพราะว่านี่เป็นการทดลองเพื่อจะ ชิมรสชาติแล้วค่อยไปปลูกในแปลงใหญ่ที่ท่านเห็นในคลิปที่ผ่านมาสำหรับคลิปนี้นะครับผมปอน Farming Thailand นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ